สำหรับในทริปนี้เนี่ยเราก็จะมาที่นครศรีธรรมราช อันนี้เราเริ่มต้นจากที่เพชรบุรี ที่แรกของเราเนี่ยก็จะเป็นที่ Diamond Dust
ฟ้า มันชื่อเมนูอะไรนะเพื่อน
ยูเช่
ยูเชอะไรไม่รู้
แบบรีวิวแล้วใส่แล้ว
พี่นัท confirm นะ
งงแข็ง
แข็ง อร่อยนะเนี่ย
เกินไปบอกแล้วเกินไป
ชอบตรงคาราเมลตรงเนี้ย
อะไร
เนี่ยไอ้คาราเมลตรงเนี้ย อันนี้เราอยู่นอก plan แล้วนะ เรามาสถานที่ลับเนาะ
อยากมาทำบุญ
อยากฝากบุญไปให้ใครหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคก็อันนี้วัดห้วยมงคลก็อยู่ที่จังหวัดประจวบนะ คีรีขันธ์จาก เพชรบุรีเมื่อเช้า
บอกว่าถ้าเราแปะที่มือเราจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือเปล่า แปะเข้าไป
ต้องแปะที่แขนนะ
แปะที่แขนคือ
ตอนนี้ เราก็ ยังอยู่ที่ประจวบอยู่นะ ก็ เรามีเปลี่ยนนิดหน่อยตอนแรกจะไปคาเฟ่ที่หนึ่งแต่ว่าคาเฟ่ปิดแยกกันเที่ยวแยกกันกินเนาะเจอกันที่นอนเลยปะเนี่ย อันนี้ยังไม่ถึงตรงตัวผาแดงนะอันนี้เราแวะกินข้าวก่อนอันนี้อยู่ติดทะเลเลยจะได้ยินเสียงทะเลด้วย และเพื่อนเราก็มาถ่าย MV นะครับเนี่ย เกินไป ถ่าย MV ให้พี่เจเขาหน่อยดีกว่านะ
A few moments later.
โอเคแล้วอันนี้เรามาถึง เรียกว่าที่เที่ยวที่แรกเลยแล้วกันว่ามันเรียกตามชื่อหมู่บ้านฝั่งแดงแต่เมื่อกี้เห็นในแมปมันเขียนว่าทะเลฝั่งแดงด้วย เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ
ได้ปะ
เออสวยอยู่นะ
แอบเวอร์อยู่นะ
ผาอยู่ทางด้านหน้าแล้ว
เฮ้ยไปเหรอแล้วกูอยู่ใครอ่ะเราไปไง
เป็นไงบ้างครับฝั่งนี้
ได้แผลแล้วครับ
อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
นะครับตอนนี้
อ้าวเรียบร้อยอีกหนึ่ง
เออถ่ายรูปรวมไหมถ่ายรูปรวมไหมเฮ้ยถ่ายรูปรวมเปล่า พี่ครับถ่ายรูปให้หน่อยนะ
เย้ อันนี้เราอยู่ที่ริมทะเล ที่พักวันนี้เราถึงแค่สุราษฎร์ ถึงแล้วสตัวข้างหน้า อันนี้เราเดินมาจากด้านข้างนะจากฟากโน้นมันน่าจะมีทาง ขึ้นมาจากเรียกว่าทางลงมาจากข้างบน นี่เราหันหลังมุมเข้าทะเลนะ โลมาหัว บาปอ่ะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนิดนึง ไม่รู้ว่าข้างบน จะมีอะไรให้ดูหรือเปล่า ปกติมันจะเป็นทางจากข้างบนลงมาข้างล่างนะ อันนี้เราเดินย้อน สะพานเนินทรายลงสู่ทะเล อันนี้คือวิวจากข้างบนนะ ก็ที่เนินทรายงามเนี่ยก็อยู่ที่ชุมพรนะอันนี้เราอยู่ที่ชุมพรกันอยู่ อ๋อนี่เป็นทางลงไปที่จอดรถแล้ว โอเคอันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เนินทรายงามก็น่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว เราเดินกลับไปจุด ที่เพื่อนอยู่ดีกว่า
เดี๋ยวกูกัดให้
กัดแล้วมันต้องถูกด้วยนะ
นี่ครับเพื่อนเราเขาเตรียมอาหารหมาด้วยไปพาตัวนู้นด้วยดิพาตัวนู้นด้วย เนี่ยตัวนี้ไม่ยอมให้ผมเข้าใกล้เลยนะเนี่ย
ใช่เหรอมันเดินตามคุณมาไหมเหรอ
ใช่
คือเอาจานเตรียมจานมาเผื่อด้วยเหรอเนี่ย
อร่อยไหม
กระเถิบให้มันหน่อยไหมลูกมันจะได้มาแดก
อ๋อโทษ
เป็นสเปซหน่อย
บ๊ายบาย
มันไม่แดกแล้วเหรอวะ
3 hours later.
โอเคอันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ ตัวที่พักแล้วนะที่โรงแรมอันนี้ขับมานานมาก อันนี้เพื่อนเราเริ่มมาแล้ว เชิญไปแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้เช้า
ไป
บาย คุณพลาดแล้วนี่ซื้อโอ้โหมึงซื้อมาหลายไม้เกินไปปะเนี่ย
มันไม้เล็ก
เช้าวันที่2เดี๋ยวเรา เข้านครศรีธรรมราชกันวันนี้
เมื่อกี้มีคนชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วคือห้องคุณ
ใช่เหรอ
สรุปว่าคือเรานอนห้องไหนวะบอย
เราไม่ได้นอน316นี่
คือมึงอาจจะนอน
นี้ เราก็สั่งโกโก้เย็นมาแล้วนะครับ ของร้านนี้เขาจะให้มาสอง
เฮ้ยทำไมเขามีสองแก้ว
แก้วซ้อนกันเป็นกิมมิคต่อมาครับ เราก็จะมาดู layer ของโกโก้กัน ครับ มันก็จะเป็นโกโก้ปกติแล้วก็ top ด้วยผงโกโก้ครับ
อืมครับเอาผงโกโก้มาโรยนะฮะ
กินกันเลย
อืม
รสชาติโกโก้เข้มข้นเข้มข้นแบบมีความขมปลายแต่มันมีความหวานนมอันนี้โดยรวมก็
โอ้ไปอ่ะ
เต็ม10นี่ให้180
พี่นัท confirm
นัด confirm
ครับ
ก็คือช่วงหาคนร้ายนะครับ
คนร้ายอะครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังหาคนร้ายว่าใครพักห้องไหนนะครับต้องกลับไปส่งไปห้อง307นะครับผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีอยู่สองคนคือมึงกับไอ้เจ
ครับ
ยังไม่ใช่กูกับไอ้บิ๊กนะจริงๆคือห้องเราเองนะบิ๊ก เขาบอกเลยห้องผิด
ดีกว่าเดิมนะ
พี่เจ เกินไป
การผสมผสานรูปแบบใหม่
ลิ้นจี่ใช่ไหมเนี่ยลองกองอีกแล้วเหรอ
ลิ้นจี่
เอา
นะ
กินลำไยก็นึกเป็นลองกอง
ลิ้นจี่ ไปดู อาร์ตแกลเลอรี่ ชั้น2
ศิลปะ ของก็คือ
ตรงนี้มีบาร์ด้วย
เป็นที่ดริปกาแฟ มีที่ชงชานี่นะ
อ๋อแบบญี่ปุ่นนะ
เออว่าชงชา
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อนะฮะ เอาละอันนี้เรามาถึงน่าจะคันแรกนะเพราะเราไม่เห็นเพื่อนเราเลย
ฝั่งนู้น
ของนั้นนะ จบแล้วคุณขวางทางหมาเขาเดินเข้ากล้องผมอ่ะ เดินไปอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเรา แอบถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วกัน
จระเข้ขึ้นมา
เดี๋ยวเราตามไกด์บูมไปนะครับจังหวะนี้
เอาไปสำรวจป่าป่ะ
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
อ้าวแล้วสะพานมันมีสองอันนะ
อีกแล้วเหรอ
เออ มันก็ไม่ได้ลงน้ำนะมึงวันนี้
กูไม่รู้ว่ามันจะต้องลุยน้ำ
พักก่อนเลย ดึงไหมเพื่อนเข่าไม่เอานะ
อุ้ยลื่น
ระวังลื่นระวัง
เกือบความแล้ว นี่ดูวิวเฮ้ยอันนี้วิวดีนะ
อะไรนะ บรรยากาศเป็นไงเนี่ยบอก
อยู่ในคลิปเสมอพี่
บรรยากาศสวยมาก
บรรยากาศเหรอครับ
ลมมันแรงมาก
ถึงเราเอง
ใช่รูนี้เหรอ
ดูเป็นมีความเป็นคาเฟ่อะเข้าไปดิเข้าไปดิไปเดินตัวไปทัวร์
เอาแล้ว location นะ
ไม่รู้
รวมอะไรนะครับ
อ๋อนี่สับปะรด
จะสั่งของอะไรบอกสั่งอะไร คิดว่าเขาจ่าย
น่าจะยังไม่ได้จ่ายครับอย่าลืมขอสลิปนะเพื่อน
แต่ละคนเดินขึ้นไปไม่มีใครจ่ายสักคนเลย
ใช่เหรอ
ไปเพื่อน ใจเย็นนะเดี๋ยวป้อนให้นะครับ ใจเย็น
โอ้โห
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิว
ครับ
นี่เขามาจอดเต็มเลยเขามาจอดเต็มเลยนะ
ทำไมคน
Nope.
ว่าเขาจะมานี่ครับเขามาตามรอย vlogger ชื่อดัง
อันนี้เรามาที่ถัดไปนะเป็นถนน อะไรนะ พลายจำเริญอ่ะ เป็นจุดแบบ เรียบกับทะเลอะไรเงี้ยเรียบชายฝั่งอะไรเงี้ย
ก็เท่เกิน
หล่ออีกแล้ว
มาเซลฟี่เลย
แต่มุมนี้มันดีนะมุมนี้ดีจริงๆ
เหี้ยมันเย็นจังวะตรงเนี้ย
หามุมนี้ก่อน ก็หมู่บ้านคีรีวงศ์เขาบอกว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ นี่เขียนว่าคีรีวงศ์พื้นที่อากาศ ที่ดีที่สุด นี่ตอนนี้เห็นปลาด้วยนะเนี่ยนี่เห็นปลาวะ นี่ไงซื้ออาหารปลาตรงนี้หยอดแล้วก็หยิบได้เลย เดี๋ยวลองไปเดินตรงสะพานฟากโน้นดีกว่า โน้นมาฟากโน้นเลยอ่ะ ที่นี่นี่เขามีให้ปั่นจักรยานด้วยนะหมายถึงว่า มีร้านให้เช่าจักรยานอ่ะเดี๋ยวเราไปฟากที่เป็นสะพานไม้เมื่อกี้เป็นสะพานปูน ฟากนี้ก็เหมือนกับน้ำน่าจะตื้นนะ มีคนลงไปแบบแช่ตัวก็มี พี่เสื้อฟ้าแช่ตัว แล้วก็มีเด็กๆลงไปเล่นบางส่วน แต่ก็ลงไปเยอะนะ ถ่ายจังหวะหลุดเลยนะเนี่ย
ได้เดี๋ยวกูจะลองลงแล้วมึงจับไว้นะถ้ากูไม่ไหว จับไว้อันนี้จริงจัง
จับอยู่เนี่ย แล้วมันเดินไปไหนนะ
เหี้ยเอ้ย กูไม่ได้ทำมึงลวกนะแต่กางเกงมึงมันไม่โดนเลยนะ
เดี๋ยว เราเมื่อกี้เราถึงตรงสะพานไม้แล้ว เดี๋ยวเราเดินไปตรง อะไรอ่ะน่าจะโขดหินนะ
นี่ก็แนวไหนวะเพื่อน
ไม่มี น้ำคือเย็นอยู่นะเนี่ย ก็เดินลงมา แล้วก็เดินผ่านน้ำมาเลย
นะเพื่อนกูเลี้ยงแมวไม่ได้เลย
คุณไปแทงตูดเขาอะ
บอกเลย มุมไหนกูจะเอาอะเดี๋ยวจอยทุกเฟรม
นี่คุณมีอะไรฝากถึงเพื่อนคุณเปล่า ดูไว้นะนัดกางเกงขาด
นี่ก็เช้าวันใหม่ ตอนนี้ประมาณ กี่โมงละ 8:50 คราวนี้เรามาถึงที่ตัวคาเฟ่แล้ว คาเฟ่ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ข้างหน้านะ ชื่อว่าโอบานเหรอ อ๋อ นี่ เนี่ยเมื่อกี้ไปถ่ายก็จะมีไก่เต็มเลย ไก่เยอะมาก ไก่ไข่ เนี่ยไก่เต็มเลย พอมีไก่ด้วย นี่ตรงนี้เขามีแต่ไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ยอ๋อมีช้างด้วย แต่คนก็มาเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย อ๋อแต่ตัววัดก็ใหญ่ด้วยแหละ อันนี้เรามาที่ถัดไปนะเป็นคาเฟ่ จริงๆคาเฟ่มันชื่อว่าอะไรอะฟูมูลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่า มันปิดแล้วตอนนี้เราก็เลย นั่งชิลริมหาดแทนนะ
คณะ ค่ะ
โรงแรมเรารู้สึกน่าจะติดชายหาดนะ
เอาตัวหลานเลย
มีอ่างเจสามารถ
ไม่มี
ตื่นมาก็ลงน้ำเลยเนาะ
ทำไมกูรู้สึกเหมือนว่าชีวิตเราเพิ่งเริ่มต้นเที่ยววะกลับแล้วเหรอพรุ่งนี้
ก็ถอยได้
อันนี้เช้าวันถัดมานะ อันนี้กล้องมันจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าเมื่อวาน GoPro เราเข้าอ่ะ ตอนนี้คือยังไม่ฟื้นนะ ไม่รู้ว่ามันพังอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางของเช้าวันนี้กัน เอาล่ะ อันนี้เรามาถึง khanomgrandcanyonblue ไม่ชินเลย ไม่ได้ใช้มือถือ นานมาก ตรงนี้มีปลาด้วยนะ ตัวดำๆ น้ำก็จะเขียวๆหน่อย ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ตัว ขนอมแกรนด์ แคนยอน เป็นเหมือนกับคล้ายๆแบบวิวภูเขาอะ
นี่ ก็ คิดว่าทริปเราก็น่าจะจบประมาณนี้นะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวเรายิงยาวละ ขับเข้าหัวหินแล้วก็กลับกทมเป็นทั้งหมดของทริป นครศรีธรรมราช เป็นรถทริปยาวๆนะ จาก กรุงเทพไปหัวหินไปไหนเพชรบุรี ชุมพรประจวบแล้วก็ ไปนครศรีธรรมราช ครั้งนี้ก็ไม่ได้แบบไปเที่ยวเยอะเหมือนกับรถค่อนข้างนานและไกล เดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้า เดี๋ยวครั้งนี้ไปละ บาย
ดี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  เนี่ยเขาเข้าใจว่าเอาเหล้าเข้ามามันไม่ใช่เหล้าไง
มันเหมือน
ไอ้ noel ขยับแขนแป๊บนึงขอแป๊บ
โอ้ย มี insert นี่
ว่า ได้ได้
ให้วิว insert ไหม
เอ้าพี่เจช็อต feel อีกแล้ว